มันไม่ได้ขึ้นโลละสองบาทสามบาทเหมือนเมื่อก่อนนะ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนโพสีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้างสรรพสินค้าเจริญศรีเก่านะครับ ซึ่งตอนนี้เขาทุบทิ้งไปแล้วล่ะครับ ข้างหน้าข้างหน้าปากซอยเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยจะมีนี่ครับที่มีร่มเขียวๆเนี่ย เป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นยืนกินในตำนานของเมืองอุดรเลยนะครับ ขายมานานกว่า สามสิบเอ็ด ปีครับ ชื่อว่าร้านลูกชิ้นลุงหนวดนะครับ ร้านเนี้ยทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนี่แซ่บมากและข้นเหนียวมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยและไปแนะนำรีวิวร้านของลุงหนวดกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ
ไอ้เด็กรุ่นเก่าลูกสามแล้ว ลูกสองลูกสามแล้วเด็กรุ่นเก่า
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านลูกชิ้นลุงหนวดนะครับ ลุงหนวดครับ ลูกชิ้นลุงหนวดเนี่ยขายมากี่ปีแล้วครับผม
สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีแล้วนะครับ ร้านเนี้ยผมจำได้นะครับ ผมกินตั้งแต่ผมเรียนมัธยมครับ เป็นร้านลูกชิ้นแบบเรายืนกินใช่ไหมครับลุงมีผักให้มีน้ำจิ้มให้
ครับ
คนชอบยืนกินผักกัน แต่ก่อนเป็นขวัญใจนักเรียนเลยร้านเนี้ยเพราะตรงนี้มันเป็นคิวรถใช่ไหมครับลุงนักเรียนจะมายืนรอรถกันตรงนี้
อืม สมสมัยแต่ก่อนยิ่ง ไอ้ ลูกชิ้นไอ้อะไรไอ้ บุรีรัมย์
ครับ
มันมาดังทีหลัง
ดังทีหลังใช่ไหมครับ
อ่า ลุงมาสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าแบบแรกผมตอนแรกว่าตรงเนี้ยข้างหลังลุงเนี่ยจะเป็นคิวรถรถสองแถวรถอะไรพวกเนี้ยเด็กนักเรียนก็จะมารอรถแล้วก็จะมายืนกินลูกชิ้นร้านลุงกัน
อืม สมัยแต่ก่อนมีร้านเกมร้านอมร
ใช่ครับเพราะก่อนตรงเนี้ยข้างในนี่จะเป็นศูนย์ศูนย์การค้าเจริญศรีแต่ตอนนี้ปิดไปแล้ว
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นมีเกมมีอะไรเยอะแยะเลย มีเป็นห้างสรรพสินค้า
แต่ก่อนมี ห้างเยอะคนเยอะนักเรียนเยอะ
ใช่ครับเพราะแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อน
อุดรนี่มีแค่ห้างเดียว
มีห้างเดียวในเมืองอุดร
คนก็จะมาที่นี่กันมาออที่นี่กันหมดเลย นี่ครับที่เด็ดของลุงก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด็ดมาก ลุงครับ น้ำจิ้มเด็ดอย่างนี้มีคนมามีคนมาคอยขอซื้อสูตรไหมครับ
มีเยอะพวกครูพวกอาจารย์พาลง แต่ลุงไม่ปล่อยลุงจะให้ลูกหลาน
อ๋อไว้ให้ลูกหลานของลุงใช่ไหมครับเพราะว่า
เออรับช่วงต่อ
น้ำจิ้มของลุงนี่เป็นเอกลักษณ์มากมันเหนียว แล้วเราเราเอาเอาลูกชิ้นจิ้มเนี่ยมันติดมามันเหนียว
ครับ
มันเข้มข้น
อืม แม่น้ำจิ้มลุงจะไม่เหมือนเจ้าอื่นเขา
ครับ
เหนียวเข้มข้น
แสดงว่าคนสนใจมาเยอะแยะแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อืม สมัยแต่ก่อนคนเยอะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเยอะแล้วมันตั้งแต่โควิดแล้วไง
ตั้งแต่โควิดมาครับทุกอย่างก็เงียบเซาไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เงียบเซากันหมด
ครับผม
เราไปเปลี่ยนอาชีพ เราไปทำอย่างอื่นไปค้าเราก็ทำของเราไปเรื่อยแต่อย่าไปต่อเติมอย่าไปเสริมแต่ง ไปเสริมไปเพิ่มต่อเติมอะไรเจ๊งอย่างหมู่บ้านเราเนี่ยไปไม่รอดตาย พวกเรามันขยันอยู่นะ แต่ว่ารายได้มันไม่พอรายจ่าย
ไม้เท่าไหร่ลุง
ไม้ห้าครับ
ลุงคนเดิมหรือเปล่า
ฮะ
คนเดิมไหม
คนเดิม โอ้ยค่าเช่าที่มันแพง เขาอยู่ไม่ได้
อันนี้ลูกชิ้นอะไร
กุ้งครับ
ลุงหนวดครับปกติลุงหนวดเนี่ยมีวันหยุดวันไหนบ้างครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
อยู่เสาร์อาทิตย์นะครับ
กับวันกับวันคัตฤกษ์
แล้ว กับวันนักขัตฤกษ์วันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ
แล้ว ลุงหนวดเปิดร้านกี่โมงครับผม
บ่ายสองครึ่งครับ
บ่ายสองครึ่งถึงกี่โมงครับ
ถึงหกโมงครึ่ง
ถึงหกโมงครึ่งนะครับ
ครับ อืม เห็นไหมนี่ สวย
แสดงว่าพวกนี้ทอดนานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้า ทอดนานจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อทอดนานมันจะแบบกรอบๆแข็งๆฟูๆ
มันจะบิดเบี้ยว อืม
แสดงว่าพวกนี้ทอดปุ๊บเอาขึ้นปั๊บเลย
ทอดปุ๊บ
มันจะขึ้นมาสวยใช่ไหมครับสีสวยน่ากิน
ไฟไฟแรง
อ๋อไฟอยู่ที่ไฟด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ของลุงหนวดใช้ไฟแรงหรือเปล่าครับในการทอด
แล้วแต่บางอย่างก็แรงบางอย่างก็อ่อน
อ๋อแล้วแต่เนื้อลูกชิ้นใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีวิธีการทอดอยู่นะ ทอดไฟอ่อนไฟไม่แรง สีมันจะสวย บางอย่างถ้าไฟอ่อนมันก็ไม่สวยถ้าไฟแรงมันแล้วแล้วแต่
แล้วแต่ลูกชิ้นนะครับ
แล้วแต่ขนาดลูกชิ้น อืม โอ้ โอ้มาเอาครับเลยโอ้ครับ ยังไม่ถึงเดือนห้าเลย อืม
ที่ร้านลุงหนวดนะครับจะมีลูกชิ้นอยู่สองขนาดนะครับจะมีขนาดห้าบาท กับสิบบาทนะครับ ห้าบาทเนี่ยอันนี้คือลูกชิ้นอะไรครับลุงหนวดลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมครับ
กุ้งครับ
อันนี้เหรอครับ
ปลาครับ
ลูกชิ้นปลาอันนี้ล่ะ
ห้าบาทฮอทดอกแดง
อันนี้ห้าบาทฮอทดอกนะครับ
เนื้อหม
ลูกชิ้นเนื้อลูกูชิ้นหมูเอ็นเนื้อ
เอ็นเนื้อเอ็นไก่
เอ็นไก่
ปลา
ปลา ก็
อืม
อันนี้คือฮอทดอก
อืมฮอทดอก
อันนี้คือฮอทนมหรือเปล่าครับ
ฮอทนม
ฮอทนม
อันนี้หนังกลับ
หนังอ๋อครับแล้วถ้าสิบบาทจะเป็นลูกชิ้นเป็นไส้กรอกอะไรครับอันนี้
ไส้กรอกไก่กับหมู
ไส้กรอกไก่นี่เป็นไส้กรอกหมูนะครับมีแค่สองราคานะครับห้าบาทกับสิบบาท
ไส้กรอกหมูจัมโบ้กับลมควันหนังกรอบ
อ๋อไส้กรอกหมูจัมโบ้กับลมควันหนังกรอบ
ลูกชิ้นมีตั้งเป็นร้อยๆอย่างอ่ะ
อ๋อมีเป็นร้อยชนิดเลยใช่ไหมครับ
ฮอทดอกด้วยลูกชิ้นด้วยถ้าจะเอามานี่ สามถาดไม่พอเรียงต้องเอาห้าถาดเจ็ดถาด
ห้าถาดเลยใช่ไหมครับ
เออขนาดเจ็ดถาดยังไม่พอเรียงเลย
อ๋อมันมีหลายชนิดมาก
ลูก มันหลายบริษัทหลายชนิด เอาที่มันที่ขายง่ายๆ
อ๋อครับผม
ไอ้ที่ขายยากเราก็ไม่
เราเอาที่เราขายประจำมาใช่ไหมครับที่ลูกค้าติดนะใช่ไหมครับ
ครับ มันแพงมันแพงเราไม่เอามันแพงเอามาขายเราก็ขายแพง
อ๋อเพราะราคามันขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
แล้วมันก็ขายยาก
อ๋อครับผม
เอาแบบที่มันขายออกง่ายๆเอาแบบที่คนพอกินได้อะ
ครับเพราะตอนนี้ราคามันขึ้นเอามาก็ขายไม่ได้ขายลำบากนะครับลุงเนาะ
อืม เราขายแพงเราซื้อแพงเราขายแพงแต่ขายไม่ได้
แต่ลุงขายราคาเท่าเดิมห้าบาทสิบบาทไม่ขึ้นราคา
ไม่ขึ้น
กี่ปีก็ขายอยู่เท่านี้
สามสิบเอ็ดปี
ครับผม
ไม่ขายราคานี้ มันขายยาก
ครับ
ขายแล้วไม่ปรับราคาเลยยังนั่นเลย
ลุงหนวดบอกนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงียบมาสามปีแล้วใช่ไหมครับลุงตั้งแต่โควิดใช่ไหมครับลุง
สามปีแล้ว
สามปีแล้วแต่ก่อนตรงนี้นะครับเป็นที่ยืนกินที่ยืนกินเนี่ยไม่มีทางได้ว่างแบบนี้เลยใช่ไหมครับลุงแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
คนจะมาลุมตลอดเพราะลุงเนี่ยจะมีผักส่วนมากผมเห็นจะมีมีกะหล่ำมีแตงกวาแล้วก็มีโหระพานะครับลุงเนาะแล้วคนจะมายืนลุมกินตรงนี้จะตรงนี้จะไม่ว่างเลย
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนยืน
เดี๋ยวนี้ไม่มีคนแล้วใช่ไหมครับคนเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมครับลุงไม่เหมือนแต่ก่อนซบเซามากเลย เดี๋ยวผมขอฝากร้านลุงหนวดด้วยนะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าเจริญศรีเก่านะครับเส้นถนนโพสีจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาอุดหนุนลุงหนวดกันได้นะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณลุงหนวดมากนะครับที่ให้ผมมาถ่ายคลิปที่ร้านนะครับลุงขอบคุณมากนะครับลุง
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับลุงครับ
ครับ